TOYOTA VIOS รถสวยเข้าใหม่ ไมล์น้อย ราคาถูกผ่อนถูกที่คุณต้องเป็นเจ้าของ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ฟิลมาพร้อมกับ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเกียร์ออโต้โมเดลปี สองพันสิบสี่ คันนี้สภาพสวย ราคาถูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มก็คือหมายความว่าลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นั่นเองนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งคุณภาพดีราคาถูกแล้วก็ไมล์น้อยแบบนี้ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนกับ TOYOTA VIOS นั่นเองนะครับ คันนี้มาดูกันนะครับผมด้านหน้าของตัวรถถือว่าใหม่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมที่กำลังมองหานะครับลูกค้าของเราที่กำลังมองหา TOYOTA VIOS ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับคันนี้ไว้ใช้งานรถที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆเลยนะครับคันนี้ฟิลบอกไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่ได้เก็บงาน ขนาดยังไม่ได้เก็บงานเนี่ยคุณผู้ชมครับดูสิครับยังสวยใหม่ขนาดนี้ แล้วก็หลังจากที่ฟิลรีวิวเสร็จปุ๊บนะครับฟิลจะส่งไปขัดสีนะครับขัดเคลือบแก้วอีกรอบหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าจะใหม่แล้วก็เอี่ยมมากกว่านี้ ขนาดนี้ยังดูดีแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อนะครับผมนี่นะครับผมล้อสวยเลยเป็นขอบ สิบห้า นะครับผมขอบ สิบห้า นะฮะด้านนอกของตัวรถคันนี้ค่อนข้างใช้งานน้อยไม่ใช้งานหนักนะครับค่อนข้างทนุถนอมในส่วนของตัวรถนะครับ รอยสะเก็ดหินต่างๆแทบไม่มีเลยนะครับรอยสะเก็ดหินต่างๆแทบไม่มีเลยในส่วนของคิ้วเนี่ยอาจจะดูสีซีดนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้หรือว่าถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะครับผมในส่วนของตัวคิ้วนะนะสามารถถอดออกได้ก็จะเปลี่ยนโฉมเลยแหละนะครับผมถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนคิ้วมันก็จะดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวรถเองนะครับสภาพสวยเดิมแล้วก็น่าใช้มากๆทีนี้เดี๋ยวฟิวจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของ VIOS เป็นอย่างไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับสภาพ น่าใช้โอ้โหนะครับเปิดขึ้นมาค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ดูสวยงามคือไม่ช้ำไม่โทรมนะครับสำหรับคันนี้ บอกไว้เลยว่าคันนี้สวยเดิมสภาพดีการันตีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถสวยคุณภาพดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเพราะรถกลุ่มนี้เราไม่ซื้อเข้ามานะครับ ฉะนั้นลูกค้าของเรามั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยคุณภาพดีนะฮะสำหรับ VIOS คันนี้นะครับผมฟิวแจ้งราคาไปหรือยังนะยังใช่ไหมฮะ ราคาสำหรับคันนี้นะครับ ราคาพิเศษเลย ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ฟิลขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ปกติอยู่ที่ สามเจ็ดเก้า แต่วันนี้ สามสี่เก้า เท่านั้น ลูกค้าที่ตัดสินใจเร็วเป็นเจ้าของก่อนได้เลยสำหรับคันนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังของตัวรถนะฮะ นี่สามารถ เลือกชมได้นะครับผม ตัวรถเองนะครับยังคง ดูดีสวยงาม ตัวเบาะเองนะครับผมไม่โทรมไม่ช้ำ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อย คุณผู้ชมสังเกตนะครับผมสังเกตได้เลยว่าตัวเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คต่างๆของขอบประตูนี่ยังคงอยู่ครบ นั่นหมายความว่ารถคันนี้สวยเดิม สภาพเดิมเลยสำหรับคันนี้นะฮะกล้าการันตีใครอยากดูตัวจริงเพิ่มเติมนะครับ มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไกลๆไม่สะไม่สะดวกเดินทางมาที่อุบลก็สามารถให้ฟิลรีวิวเพิ่มเติมให้ชมได้นะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของห้องอ่าห้องโดยสารด้านหน้าตัวรถนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงด้วยเลย ไมล์น้อยมากครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยนะฮะสำหรับคันนี้ระบบความบันเทิงต่างๆ มาพร้อมกับช่องใส่ ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เสียบ ยู เอส บี หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ผมช่องแอร์เย็นฉ่ำเลย มาพร้อมกับระบบแอร์แบบ manual นะครับสำหรับคันนี้นะด้านล่างก็มาพร้อมกับนะฮะในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะครับที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ สังเกตที่ตัวเบาะหรือว่าคอนโซลหน้าด้านในของตัวรถได้เลยนะครับ ดูโดยรวมภาพรวมแล้วเนี่ยยังคงใหม่ยังคงสดใส นั่นหมายความว่ารถคันนี้ค่อนข้าง fresh ดูแลมาดีนั่นเองนะครับ นี่สำหรับด้านหน้าของตัวรถ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องสำหรับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างอ่ะมาดูกัน ห้องเครื่องยังคงดูดีนะครับผมห้องเครื่องสวยงามเลยนะครับรถสวยเดิมสภาพดีนะครับการันตีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของสำหรับรถ TOYOTA VIOS คันนี้นะครับมาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือรับชมคลิปแล้วนะครับสามารถตรวจสอบประวัติเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะครับกรณีซื้อเงินสดนะครับคันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าจะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าซื้อเงินผ่อนลูกค้าเครดิตดี สามารถจัดเต็มหรือฟรีดาวน์ได้นั่นเองนะครับออกรถง่ายได้ทุกอาชีพนะครับผมกับ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจกำลังมองหารถยนต์สวยๆไว้ใช้งานเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เครื่องใหญ่ขึ้นนะครับผมขับขี่สะดวกขึ้นนะครับทางไกลได้ง่ายขึ้นก็คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในราคาที่สุดประหยัดวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ TOYOTA VIOS เบอร์โทรด้านล่างโทรมาเลยนะครับแอดไลน์มาเลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ วันนี้ฟิลลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ